10 เรื่องจริงที่คุณอาจไม่รู้แตงโมนิดา 1. หลังจากพ่อแม่แยกทางกันตอนอายุ 3 ขวบ แตงโมก็เติบโตมากับคุณพ่อโสพล พัชรวีรพงษ์ 2. แตงโมนิดาเคยเรียนผู้ช่วยพยาบาลโดยจบจากโรงเรียนบางกอก NA และยังเป็นคนใฝ่รู้ พอเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานิดาก็ได้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาผู้นำทางสังคม ธุรกิจและการเมือง วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต โดยเข้าพิธีประสานปริญญาวันที่ 23 มกราคม 2565 ที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตเพียง 1 เดือนเท่านั้น 3. จากการชักชวนจากแมวมองจนได้งานถ่ายแบบโฆษณา จากนั้นในปีพ.ศ. 2545 ได้เข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2002 โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 4. ละครเรื่องแรกเบญจาคีตาความรัก และหลังจากนั้นแตงโมได้มีผลงานแจ้งเกิดในฐานะนักแสดงและนางเอกเต็มตัวจากละครอุ่นไอรักในบทกาเหว่า 5. หลังจากที่อยู่ช่อง 7 มานานเป็นเวลา 11 ปี แตงโมก็ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระเมื่อปี 2557 มีผลงานให้ได้ชมกันหลายเรื่อง เช่น เล่รันจวน และที่เพิ่งใช้จบไปก็คือเรื่องคุณชาย ทางช่องวันและภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่ 6. ตอนอายุ 23 ปี หลังจากถ่ายละครเสร็จระหว่างขับรถกลับบ้านแตงโมหลับใน จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ใบหน้าถลายขูดไปกับถนนจนต้องเย็บบริเวณใบหน้ามากถึง 140 เข็ม 7. เคยแต่งงานกับโตโน่ภาคิน แต่หลังจากใช้ชีวิตคู่ได้ 2 ปี ทั้งคู่ก็เลิกรากันในเดือนกันยายน 2558 หลังจากนั้นแตงโมได้รับเด็กหญิงอธิษฐานจุฑาสุขสวัสดิ์ซึ่งเป็นบุตรสาวของผู้จัดการส่วนตัวของตนมาเป็นบุตรบุญธรรม 8. กลางปี 2564 ที่ผ่านมา แตงโมภัทรธิดา เปิดใจเรื่องของการทำศัลยกรรมเป็นพิษจนใบหน้าและจมูกผิดรูป ริมฝีปากสองข้างไม่เท่ากัน ทำให้มีปัญหาในการพูด การยิ้ม ทำให้แตงโมค่อนข้างเครียด 9. แตงโมเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความสามารถ เคยเล่นได้แทบจะทุกบทบาท ทุกรูปแบบทั้งละคร ภาพยนตร์ ละครเทิดพระเกียรติ ซีรีส์ รวมถึงมิวสิกวิดีโอ ซึ่งทุกบทบาทของแตงโมเล่นได้อย่างน่าสนใจ 10. แตงโมได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จมากมายตลอดชีวิตการทำงานเริ่มตั้งแต่ รางวัล Top Awards นักแสดงหน้าใหม่ยอดนิยมจากละครอุ่นไอรัก รางวัลเซเลบริตี้ที่สื่อให้ความสนใจที่สุดจากนิตยสารโอเคปี 2008 แตงโมถือได้ว่าเป็นนักแสดงยอดนักสู้อีกคนหนึ่งที่ฝ่ามรสุมและปัญหาชีวิตมาตลอด แต่ถึงจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอย่างไรก็ตาม แตงโมก็ทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดจนวินาทีสุดท้าย